ละโงกขาวนะครับ ดอกตุ่มๆ กำลังงามนะครับ ดอกหนึ่งครับ เติมกันไปเรื่อยครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม เมื่อนี้นำพาพี่น้องขึ้นลอกโคลอกผู้หาอยู่หากินอีกครั้งหนึ่งครับ พาพี่น้องมาแต่เช้าคือเก่านะครับ ช่วงแรกก็ได้ใส่ไฟซองไตเอานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันในจุดแรกนะครับผม ดอกกำลังงามนะครับ เห็ดก่อ ก่อนหน้านี้ก็ไต่มาแล้วนะครับ แต่บ่ได้ถ่ายช่วงแรกนะครับ มันถ่ายช่วงนี้ ตอนนี้มาก็ได้เป็นถ้วยน้อยแล้วนะครับ จุดนี้ก็หาดอกนำกันนะครับงามๆพอได้เติมพอได้เพิ่มกันไปเรื่อยนะครับ นี่คือส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้ครับผมนี่ ในถ้วยน้อยแล้วอันนี้เติมลงไปอีกครับ เชิญชวนพี่น้องนะครับสู่ผู้สุขคนลุ้นกันไปเรื่อยจนจบคลิปนะครับผม ลุ้นกันครับ ดอกนึงครับ นี่ดอกแง่นะครับ แต่ว่ายังใส่ได้อยู่ มันจะเป็นดอกบาน เติมกันครับ ชุดนี้นะครับ ดอกถือกินคือถือยังกินนะครับ แต่ว่ายังใส่ได้ยังแข็งอยู่นะครับ ห้อยกินคือห้อยทากินห้อยแมงกิน ดอกนึง ทากำลังกินนะครับ คงมีให้รุ่นให้เก็บไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ลุ้นกันไปเลยครับผม ตอนนี้ย่างเข้าสู่ไม้เห็ดหน้ามุมนะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะเกิดน้อยเกิดหลายนะครับรอบนี้บ่ค่อยเกิดหลาย เกิดกระจายกระจายนะครับแต่ก็ วันนี้มาก็ได้อยู่ 3-4 ดอกแล้วนะครับ ก็มีพอให้เก็บอยู่ครับผม อีกดอกหนึ่งนะครับงามๆเห็ดหน้ามุมครับ ดอกกำลังงามนะครับ เกิดเป็นหมู่เลยนะ มันก็ได้หลายดอกอยู่นะครับผม มาแต่เช้าก็ได้หาแต่เช้านะครับ มันมาสวยก็บ่ทันคน คนหลายนะครับ บางเทื่อรู้สึกว่าคนจะหลายกว่าเห็ดอีก ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับ เกือบครึ่งตาแล้ว เห็ดละมุมนะครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งช่วงเก็บ ได้หลายดอกอยู่นะครับ ลุ้นกันไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับ มาเจอเห็ดระโงกขาวนะครับ ดอกบาน ดอกใหญ่เลยนะครับ ตอนเป็นนั่นอยู่คนสิไข่ใหญ่นะครับ เห็ดระโงกนะครับ บ่แม่นระงาก <laughs> หลายคนว่าบ่แม่นเห็ดระงากบ่ เห็ดระงากก็หลายครับในป่านี่ ย่างผ่านมาเมื่อกี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เป็นตาสอนคือหยังนี่ครับ แต่มันกินบ่ได้ มันเบื่อ นี่เห็ดระโงกขาวครับ หักขากับดอกแยกกัน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีไข่นะครับนี่ หอยทากไต่ออกมาแล้ว หอยทากกินนะครับ ไปส่วนหนึ่งละ ไข่เห็ดระโงกขาวครับผม เตรียมก่อนครับ เจอเห็ดระโงกแล้วครับ จุดนี้มันเคยออกหลาย แต่ปีนี้จุดนี้ผมยังบ่เคยได้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยของจุดนี้นะครับ ที่เห็นเห็ดระโงกเกิดนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านๆมานะ เวลาที่มันเกิดหลาย หม่องนี้ก็เกิดคักนะครับ มันจะเป็นริมๆร่องน้ำนะ แล้วเป็นอันสั้น อันนี้เคยได้หลายนะ แล้วก็ดอกใหญ่ดอกงาม อันนี้มาเจอสองดอกแรกนะครับ ก็ยังบ่รู้ว่าจะมีหมู่อีกบ่ เดี๋ยวลุ้นได้ชมเดี๋ยวเบิ่งนำกันไปเลยครับ เห็ดระโงกสองดอก เห็ดระโงกเหลืองนะครับ งามๆครับ นี่ไข่เห็ดระโงกนะครับ บ่รู้ว่าเป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองหรือขาว เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนนะครับ ระโงกขาวครับ ระโงกขาวนะครับ ดอกตุ่มๆ กำลังงามนะครับ ดอกหนึ่งครับ เติมกันไปเรื่อยครับ นี่เห็ดปวกนะครับ นี่ดอกเดียวพอละ <laughs> ด้านใน เห็ดก่อนะครับ ดอกน้อย ดอกตุ่มๆนะครับ มันดอกงามอยู่นะครับผม นี่ก็มีครับ งามๆ ครับผม เกิดหลายนะเนี่ย แต่ว่าดอกบานละ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ นี่ห้าหกดอกนะครับ เห็ดระโงกขาวเฒ่านะครับ แล้วก็พอเอาได้อยู่นะครับ หักขากับดอกออกจากกัน เฮ็ดตื่มกันครับผม สองดอกนะ ด้านหน้านะครับผม เห็นไงปังงางอยู่ เห็ดระโงกบานนะครับ น่าจะเป็นเห็ดระโงกขาวนะ เพราะว่าเห็นนี่ ตัวกิ้งกือนะครับ อันนี้คือฐาน ว่านี่กำลังกิน เพิ่นจ่อกินตรงขานะครับ ดอกหลุดออกมา แม่นอีหลีครับ เป็นเห็ดระโงกขาว เอาส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนขาไปให้เพิ่นกิน กิ้งกือกินต่อไปนะครับ เอาดอกกับขาพอนะครับผม เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ตอนนี้เริ่มแจ้งแล้วนะครับ เซาใส่ไฟส่องแล้ว โงกเหลืองสองดอก ก่อนนี่ก็มาแถวนี้นะ แต่เมื่อวานบ่ได้มา อาจจะเกิดทีหลังนะครับ พอได้เตรียมกันอยู่ครับ ระโงกเหลืองนะครับ ไข่อยู่ ไข่แน่ครับ สองแล้วนะครับผม ด้านในอยู่นะครับ สาม จุ่มอยู่นะครับ ดอกที่สี่ เรียกว่าเห็ดระโงกจะเกิดอีกนะ เพราะว่าเมื่อวานผมมาก็บ่พ้อดอกตูมของเห็ดระโงกเหลือง มื้อนี้มาพ้อดอกตูม ไข่อยู่ก็มี แสดงว่ารอบใหม่นะครับ งามๆ ครับผม เห็ดระโงกเหลือง ละโงกเหลืองนะครับ สองดอก ดอกน้อยๆ นะครับ จูมอยู่ ไม่หล่น พอได้ตึงกันไปเรื่อยครับ เห็ดละโงกขาวนะครับ นี่คือกินไปส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้มีสองดอกนำกัน ตูมๆ งามนะครับ ขาวของแท้นะ บ่แม่นเห็ดระงาก <laughs> สังเกตกันได้ง่ายนะครับ แตกต่างกัน เห็ดระงากในขาตันนะครับ อันนี้ขาโกน งามๆ ครับผม สองดอก เติมกันไปเลยครับ พี่น้องครับ อีกสองดอกนะครับ เห็ดละโงกขาว แรกเข้าใจว่าเห็ดละโงกเซาออกนะครับ แสดงว่ายังออกอยู่ เห็ดละโงกขาวนะครับ ขาวของแท้ ไม่ใช่ของเทียม บางคนก็สิว่า โอ้ ระวังเป็นเห็ดระงากด้วยท่าน ขาวอีหลีครับ ขาโกน ดอกก็ต่างกันนะครับ กับเห็ดระงาก แต่เห็ดระงากที่ผ่านมาก็พ้อหลายหลายนะ เป็นหมู่เป็นหมู่เลย เอา ลุ้นไปเลยครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดละโงก งามๆ นะครับผม อันนี้ป่าที่ดินดีปานใดนะครับ ใส่ตาไปก่อนครับ กอนะครับ งาม วางไปก่อนครับ ดอกหนึ่ง ดอกตูมนำเนาะ เป็นบางใบไม้บังกล้องในบางช่วงนะครับ เห็นบ่ชัดขอโทษขออภัยหลายๆ ดอกหนึ่งครับ สองดอกเลย มีดจิ้มเอาดีกว่า รู้สึกว่าขามันจะยังอยู่เลิกอยู่แล้ว ได้มาแล้ว จุดนี้นะครับ ตัดขาเสร็จ อยู่ใส่ตาให้เก่านะครับผม ไว้ลุ้นไปเรื่อยอยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะบ่หลายปานใด แต่ว่าก็มีให้เก็บไปเรื่อยครับ จุดหนึ่งครับ ดอกกำลังงามเลย งามนะครับ มาอีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆนะครับผม ดอกใหญ่ๆนะครับ นี่หนาๆงาม บางจุดก็ดอกน้อยๆนะ ดอกน้อยดอกบาง อันนี้ดอกใหญ่ดอกหนานะ ดอกนี้ ขาอ่อนนะ ครับ อีกจุดนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ จุดเมื่อกี้นะ ต่อเนื่องกันนะ เคลียร์ใบไม้ขึ้น โอ้ มันก็ดอกใหญ่ สีใหญ่ งามๆนะ จะสอนอยู่นะครับผม งามๆทั้งนั้นครับ อีกจุดหนึ่งนะครับผม ดอกงามๆเลยนะ เกิดหลายนะครับเนี่ย บางจุดก็เกิดน้อย แต่ว่าจุดนี้เกิดหลายนะ ตอนนี้ก็จะเต็มตาแล้วนะครับผม เห็ดก่อ เห็ดระโงก เห็ดสำมะปีนะครับมื้อนี้ครับ อีกจุดหนึ่งครับผม ก็ดอกงามๆนะ ออกหลายนะครับหมู่นี้ ดอกกำลังตูม แกงแซ่บนะครับ เห็ดระโงกขาวครับผมเนี่ย ดอกใหญ่ๆเลยนะ ตื่มกันครับ ระโงกขาว ระโงกเหลืองครับผม แสดงว่าเห็ดระโงกรอบใหม่จะเกิดด้วยครับเนี่ย กำลังงาม นี่ นี่นะครับ ตอนนี้ได้สี่ห้าอัน โอ้ มูล งามครับผม ไข่เห็ดระโงกขาวครับ นี่ งามๆครับผม เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวครับ สามดอกงามๆเลยครับ นี่ล้น เริ่มที่จะล้นกะต่าแล้ว ดอกงามครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับ กินคือกินนิดนึง ได้อยู่นะครับ ไข่หนึ่ง งามครับผม ล้นตาแล้วตอนนี้ครับ โงกเหลืองนะ ดอกตุ่ม ดอกหนึ่งนะครับ ครับผม ตอนนี้เจอเห็ดระโงกอีกหมู่หนึ่งนะครับ โงกเหลืองนะครับ ออกเป็นหมู่เลย คาดว่าน่าจะเป็นเห็ดระโงกรอบใหม่นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่เบิดแล้ว วันนี้มันฝนตกต่อเนื่องนะครับ ออกอีกแล้วครับผม เห็ดระโงก ถือว่ามื้อนี้ฟลุกนะครับ เจอเห็ดระโงกโดยบังเอิญ คือตั้งใจมาเก็บเห็ดก่อนะ เพราะว่าเห็ดก่อออก นี่มาเห็นเห็ดระโงกก็เลยเลาะเบิ่งป่าเห็ดระโงกนะครับ หนึ่ง สอง สาม หกดอกนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกที่เจ็ดนะครับ เตรียมกันครับ ตอนนี้ก็ตาเห็ดล้นแล้วนะครับ บ่มีหม่องใส่แล้ว กำลังจะเดินทางกลับนะครับ แต่ว่าทางผ่านก็เป็นป่าเห็ดระโงกนะครับ นี่ล้นตาแล้วนะครับ มื้อนี้ถือว่าหมานสุดครับผม ไข่เห็ดระโงกขาวนะครับนี่ หนึ่ง ด้านนี้อีกนะครับ โอ้ ไข่น้อยนะ น้อย เสียไปนะ สามไข่นะครับผม งามๆ ครับ หางงัวนะครับ ดอกนี้งามๆ นะครับผม ล้นตาอีกครับผม เห็ดระโงกเหลืองอีกสองดอกนะครับ หล่น หล่นแล้ว หล่นแล้ว เต็มตานะครับผม หล่นตาเลย ครับผม มาเจอเห็ดระโงกอีกหมู่หนึ่งครับเนี่ย ดอกแงมงามนะ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ ดอกใหญ่สมบูรณ์ดีนะแถวนี้ บางหม่องก็ดอกน้อยๆ ดอกตูมสี่ดอกนะครับ นี่ดอกบาน โอ้ย หลายดอกนะ ยังคือเฝ้าอยู่ครับ ใส่ก้อนหินทับไว้นะ หมู่นี้จักดอกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เก็บอยู่ข้างๆ กันมาไว้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ล้นตาครับผม โอ้ย หม่องใส่แล้ว ใส่ถุงไผ่นะครับ เราจะเรียกดอกตูมใส่ถุงไผ่ไปนะครับ ออกหลายคักเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันไปเลยครับผม ชุดหนึ่งครับผม เห็ดระโงก เห็ดระโงกนะครับ ระโงกเหลือง ชุดนี้ดอกกำลังงามนะครับ บ่ใหญ่ปานใด โอเคอยู่ ดอกงามอยู่นะ แต่ว่าเห็ดระโงกกำลังเริ่มออกนะครับ หลังจากที่มันหยุดออกไปแล้ว ห้า หก เจ็ด เนี่ย งามครับผม ชุดหนึ่งนะครับ เห็ดก่อ ดอกงามๆ นะครับ ตาล้นจนบ่มีหม่องใส่แล้วนะ มันหม่องใส่มื้อหน้าจะได้อัปเกรดขนาดของตา เพิ่มเป็นตาขนาดใหญ่แล้ว ซึ่งผมมีอยู่ใบหนึ่ง ใส่ได้เป็น 10 โลนะ ใบใหญ่เกิน บ่คิดว่าเห็ดจะเกิดหลายปานนี้เนาะ ก็เลยเอาตาขนาดกลางมา งามครับผม หน้ามุมอีกสองดอกนะครับ มันสิเป็นสองดอกสุดท้ายของรายการนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเดินกลับอย่างเดียว บ่หาอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันล้น บ่มีหม่องใส่แล้วเนี่ย บ่มีตาใส่แล้วครับผม เดี๋ยวสองดอกนี้ใส่ตาแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านครับ ครับผม ตอนนี้ได้เวลาที่จะเดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางมาถึงตีนภูนะครับ เพื่อที่จะย่างไปเอารถกลับบ้านนะครับ ขี่มอไซค์มา มื้อนี้ถือว่าการหาอยู่หากินนะครับ หมานเติบนะครับ ได้เห็ดล้นกะตา ได้เห็ด คือตั้งใจว่าจะมาหาเห็ดก่อเห็ดดินทั่วไปนะครับ บ่คิดว่าจะมีเห็ดระโงกเกิด เพราะว่าผมคิดว่ามันวายแล้ว คือมันเซาเกิดแล้วนะครับ ปรากฏว่าพ้อเห็ดระโงกขาว ดอกตูมเป็นไข่ก็มีนะครับ เห็ดระโงกเหลืองเป็นหมู่ ดอกตูมเป็นไข่ก็มี แสดงว่าเห็ดระโงกรอบใหม่กำลังจะเกิดนะครับ อันนี้เป็นเห็ดทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ดหน้ามุมเนี่ย ดอกใหญ่ๆ นี่เห็ดหน้ามุม โอ้ บ่แม่นครับ เว้าผิด <laughs> เห็ดหน้ามุมมันอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างเพราะว่าเก็บก่อนหมู่ แล้วก็อันนี้คืออันที่ดอกใหญ่นี่ นี่ เป็นเห็ดหน้างัวนะครับ แล้วก็เห็ดก่อ เห็ดก่อนี่ได้หลายเป็นหลักเลยนะครับ หลักๆ คือเห็ดก่อ เห็ดเผิ้งคามก็มีนะครับนี่ แล้วก็เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวนะครับ มื้อนี้โชคดีหมานเติบนะครับ พ้อเห็ดระโงกเป็นหมู่นะครับ ได้มาจนล้นตานะครับ ล้นตาพอนะครับ ยังเอาใส่ถุงอีก <laughs> ผมว่าผมมีถุงพลาสติกมานำนะครับ ปรากฏว่ามีถุงที่ผมเอาใส่ไว้แต่กันน้ำเข้าโทรศัพท์เวลาฝนตกนะครับ ก็เลยเอามาใส่เห็ดครับ นี่ก็เลยเป็นถ้วยน้อยนึงนะครับนี่ เห็ดก่อล้วนๆ เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าการหาอยู่หากินหมานเติบนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY ช่องน้อยช่องนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดกับสู่ผู้สู่คนครับ เงินทองเต็มถุงเต็มทาไปแล้ว สวัสดีครับ